ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมเซียนเติ้ลและ
พันติมครับ
วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเกี่ยวเขียดแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้กาดนะครับ นี่ครับก่อนแรก นี่หลังจากเขียดมานะครับ เกี่ยวจากคางนะครับ เห็นไหมครับปลายคางนี้ เกี่ยวปึ๊บให้ขึ้นมาทะลุหัวตรงกลางตรงนี้นะครับ หรือสอดเข้าไปใส่ลูกตาก็ได้ครับ แล้วก็เราก็ดึงตัวเบ็ดขึ้นมานะครับ และเกี่ยวที่ก้นของตัวเขียดนะครับ ตรงหลังแบบนี้นะครับนี่ครับ ครับ
ก็ วันนี้ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เด็กๆพานติมและเซียนเติ้ลนะครับ ก็จะมาบอกวิธีการเกี่ยวเขียดนะฮะ ให้นาๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะฮะว่าวิธีเกี่ยวเขียด อันเนี้ยมีวิธีเกี่ยวแบบไหนนะฮะนี่ครับ ก็วันนี้เซียนเติ้ลกับพานติมก็เกี่ยวดูนี่ครับ
เกี่ยวเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
พอ เกี่ยวเสร็จแล้วก็นะครับ จะจะได้ประมาณนี้นะครับ
ของผมตัวเบ็ดก้านยาวนะครับที่ผมใช้
นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ
กันยาวจะดีกว่ากัน
อ่า ประมาณนี้ครับ
ในตัวเบ็ดตัวเบ็ด
นี่ครับของ
อ้วน
อ่า เกี่ยวทะลุขึ้นมานะครับ แล้วก็จะ
ซ่อนไว้ในหลัง
อ่า ซ่อนไว้ในหลังเขียดนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเกี่ยวนะครับ
มันจะมีรูๆอยู่อะครับต้องสอดไปอยู่
อ่า
รู้ตูดมันนะครับ
ครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเรามาลอง
ตีกันดูนะครับก็จะได้ผลงานเพียงมากน้อยเพียงเท่าใดครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวลองมาดูมาตีให้ให้ท่านผู้ชมดูนะ แล้วก็มาดูว่าเจอเขียดวิธีเกี่ยวแบบนี้จะได้ผลงานจะได้แต้มดีหรือเปล่า
ผลที่ยังไง
ไป เดี๋ยวไปลองดูครับ
ว้าวแล้วก็ไป
เฮ้
ว้าวแล้วก็ไป ไปไหนอะ
อืม
ไปตกปลา
เฮ้เอาเลยครับ นี่พันติม นี่ครับ หมายครับเป็นหมายแหนนะครับ หมายแหนก็ตีได้นะครับการตีของของพวกเรานะครับ จะตีให้จมก็ได้นะครับ ลากช้าๆหน่อยจะตีให้ลอยก็ได้ครับ เหมือนคล้ายๆลักษณะเหยื่อปลอมนะครับ การเจอเขียดของพวกเรา จะลากแบบให้จมก็ได้ นี่ครับพันติมก็ตีอยู่ แบบนี้ลักษณะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวไปดูเซียนเติ้ลกันนะครับเซียนเติ้ลบอกว่าขยับอยู่ครับเมื่อกี้นี้ กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ โอ้โหโดนไหมครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห
กัดไม่โดนครับจังหวะนี้
มีตัวโดนแน่นอนครับเขียดสด
ไม่อดตาย
นี่ครับวิธีการเกี่ยวถ้าเกิดเราเกี่ยวตูดนะครับมันปลาเวลาปลากัดนะครับมันจะกัดทางตูดครับ และเราไม่ต้องส่งนานครับนี่ครับได้นะครับแต้มหนึ่ง
นี่ไซส์พอได้ครับ
เต็มปากครับ เกี่ยวตูดมันจะกัดทางตูดครับติดปากง่ายนะครับดู
นี
ติด่ปากบุญครับจังหวะนี้ เหยียดสดไม่อดตาย มาเทียบ
<laughs> เขียดสดนะครับไม่อดตายส่งหน่อยอร่อยแน่ครับหนึ่งแต้มครับยังไงครับมีตัวโดนแน่นอนครับผม
ยามเช้า
นี่โอเค